สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นแหย่แย้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหนอ หนอครับ นั่นค่ะ เออหนอ หนอของเขาค่ะ แต่กอดีมากค่ะเพื่อนๆ ต้นแหย่แย้ค่ะ หาตัวเลข วันนี้จะออกอะไรดี หาให้เจอค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมสวนค่ะ ชมไม้มงคล ต้นแหย่แย้ ต้นวาจาสิทธิ์ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม้มงคล ต้นนี้ก็สวยค่ะ ต้นแหย่แย้ ต้นนี้ที่เอามาปลูกค่ะ สองกิ่ง แตกหน่อขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะเพื่อนๆ ลองหามาปลูกดู ใบมันสวยดี ใบปิดจุด เป็นตัวเลขนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ทั้งหมดมีสามต้นสามกอค่ะเพื่อนๆ นี่กอหนึ่งค่ะ แตกหน่อออกมาตามกิ่งค่ะ สวยงามค่ะ ต้นแย่ๆ หาตัวเลข ใกล้วันที่สิบหกแล้วหาตัวเลขกันค่ะ วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งหาตัวเลข เนี่ยหน่อเขาออกมาเต็มเลยค่ะ หน่อออกเยอะเลยค่ะ ข้างๆกิ่งก็จะมีหน่อออกมา มียอดออกมา แตกยอดออกมาค่ะ นี่ค่ะ ยอดเขาค่ะ แตกออกมาข้างๆ ตามกิ่ง นี่ค่ะ แตกยอดออกมาตามกิ่ง สวยค่ะเพื่อนๆ ต้นแหย่แย้ มาดูอีกกอหนึ่งค่ะ ดอกกอนี้ กอนี้แตกกอเยอะมาก เป็นพุ่มสวยค่ะ ของเจ้านายค่ะ อันนี้เจ้านายเขาปลูกไว้ เลยมาถ่ายคลิป ใบสวยมากค่ะเพื่อนๆ ต้นแหย่แย้ ต้นบาจาสิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หามาปลูกกันนะเพื่อนๆ ปลูกง่าย รักษาง่าย ขอให้มีน้ำรด ไม่ชอบน้ำแฉะแต่ขาดน้ำไม่ได้ สวยค่ะ เห็นต้นไม้เขียวๆแล้วก็มองเพลินๆค่ะ สดชื่นดี เดี๋ยวพาไปดูต้นฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆ ฤาษีผสมสีม่วง ออกดอกสวย ต้นนี้ สวยงามขนาด ออกดอกสวยค่ะ มีเสียงนกเขาเนี่ย นกเขาชวา ร้องอยู่ข้างๆ มองเพลินๆค่ะ มองใบไม้เขียวๆ สบายตาดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นหมื่นลี้ค่ะเพื่อนๆ เขาเรียก เขาเรียกต้นหมื่นลี้ ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ ต้นหมื่นลี้ เขาพาเรียกก็เรียกตามเขา นี่สับปะรดหนาม หนาม ปักเจ็บนะคะเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย เล็กพริกขี้หนูนะคะ หนามเยอะมาก หนามคมมากค่ะ ต้นนี้สวยค่ะ อันนี้ไม่มีลูก ไม่มี ลูกหลานเลนหลนออกมาเลย ต้นสับปะรดสีที่หนามคมๆนี่ แตกลูกออกมาเยอะ มีลูกออกมาเยอะ แต่ต้นสีสวยๆนี่ไม่มีลูก ต้นหมื่นลี้ เนี่ย อันนี้มีลูกเยอะค่ะเพื่อน ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ